ครับกับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับเรามาพบเจอ กันอีกหนึ่ง อี พี นี้พี่นะเรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับพี่โอ้โหตื่นเต้นครับ พูดผิดพูดถูกเลยจ้ะ มาครับพี่ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก add ไลน์เบอร์นี้เลยครับพี่โอ้ไม่รีลำล่ำไรครับมีมีดครับพี่นี่ครับ พอเดิมครับพี่ นี่ครับอันนี้ แหนบเงินนะพี่จานเต็มสูบ ใบมีดเจ็ดนิ้วนะนี่ครับพี่เหมาบ้านเขามาได้หลายหลายด้ามเลยพี่ นี่ด้ามเป็นท้าวเวสนะพี่นะนี่ครับ นี่ครับพี่ ด้ามเป็นท้าวเวสนะครับแกะมือพี่สวยมาก สวยมากเลยจ้ะพี่ นะครับด้าม อี พี ก่อนนั้นขายไปแล้วนะพี่นะนี่คนคนละด้ามกันนะพี่สังเกตดินี่จะช้ำๆเก่าๆกว่าครับนี่ครับพี่ นี่สุดยอดครับพี่ นี่ครับ นี่พี่สุดยอดนี่ครับ นี่ครับพี่ดูตาตานี่หายากนะพี่นะเช่าบูชาฝากส่งประกวดได้ครับพี่นี่ครับ สองพันห้าร้อย บาทนะพี่พี่ดูตานี่ตานี่หายากนะแล้วมีดตีนะพี่นะมีดไม่ใช่รีดนะมีดทุบมีดตีแล้วพี่นี่ครับเอา สองพันห้าร้อย บาท มีดนะครับหลวงพ่อเดิมครับหลวงพ่อเดิมครับ อาด้ามอย่างเดียวยาวเจ็ดนิ้วถ้าเกิดรวมปอกรวมรวมรวมนี้ด้วยพี่ในด้ามนี้สักสิบนิ้วได้ครับแต่ใบมีดเจ็ดนิ้วจ้ะพี่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกพี่โทรมานะพี่โทรมานะจ๊ะ นี่ครับ มีพระติดงานประกวดครับพี่ติดรางวัลที่หนึ่งครับพี่ พร้อมใบเซอร์เลยนะพร้อมใบพร้อมใบรางวัลเลยครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่พระพุทธชินราชฐานเตี้ยเนื้อชินเงินครับพี่นี่ครับ เดี๋ยวที่หนึ่งครับพี่นี่ครับ ดำปึ๊ดเลย นี่ครับพี่ หลังลายผ้าครับ เอา สองพันห้าร้อย บาทพร้อมใบประกาศเลยครับพี่นี่ติดงานประกวดที่พิษณุโลกนะพระพิโลกติดงานพิโลกพี่ธรรมดาที่ไหนล่ะเอา สองพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ อันนี้ครับพี่ นี่ครับ นี่ครับเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานครับพี่เขี้ยวเสือหัวติดที่หนึ่งนะครับพี่ตอนยี่แปดนี่อ่า ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะงานสิงห์บุรีครับพี่ในห้างท็อปสิงห์บุรีครับ นี่ ติดรางวัลที่หนึ่งครับพี่น่าใช้มากเสือโหเห็นไหม ปลายเขี้ยวเสือเนี่ยพี่นี่ครับสุดยอดเลยเนี่ยติดรางวัลที่หนึ่งครับ เอา สองพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกจ้ะพี่นะ นี่ ปลายเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานครับน่าใช้มากพี่พร้อมใบประกาศเลยครับพี่ทักมา add ไลน์มานะพี่นะทักมา add ไลน์มานะครับพี่เดี๋ยวขออนุญาตหน่อยนะพี่นะ นี่ครับพี่ เดี๋ยวขออนุญาตนะจ๊ะพี่จ๋า มีให้หลากหลายให้ดูครับ มาครับพี่ มาดูกันเลยครับมาครับมาครับพี่ นี่ครับ นะครับพี่ดูกันองค์แรกเลยครับ นี่เก่าๆแบบนี้เลยพี่หลวงพ่อทับวัดทอง นี่ครับเนื้อแร่นะพี่นะเนื้อแร่ เนื้อแร่พี่ ไปดูดิครับเนื้อแร่ เนื้อแร่นี่หายากนะพี่นะนี่ครับ เนื้อแร่ สุดยอด เอาหกร้อยบาทพี่เนื้อแร่ครับหกร้อย นี่ครับหกร้อย นี่ครับหกร้อย หลวงปิดตางพ่อแล้วพ่อทับเลยหลวงพ่อทานี่แหละพี่เนี่ย เดี๋ยวพระหรือพระปิดตางพ่อทาจะไม่ได้เหมือนกัน พิมพ์นี้หลวงพ่อทาก็มีนะพี่นะเออหน้าเป็นหลวงพ่อทาปิดตาหลวงพ่อทาพระเป็นยังแตกก็มีนะพี่นะ เอาหกร้อยแล้วกันพี่หกร้อยหกร้อยจ้ะ โหพี่นี่ครับตะกรุดนี่ตะกรุดเก่าๆแบบนี้เลยพี่นี่ครับเก่าๆนี่ครับพี่ นี่ครับถักเชือกแบบนี้เลยพี่เก่าๆแบบนี้เลยพี่นี่ครับสุดยอดนี่ครับพี่ นี่ครับ ตะกรุดหลวงพ่อจงพี่หลวงพ่อจงหลวงพ่อจงครับพี่ หลวงพ่อจง เอาหกร้อยครับพี่หกร้อยโคตรเก่าเลยหกร้อยจ้ะพี่หกร้อย นี่ครับพี่พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม นี่ออกเนื้อสำริดพี่นะปู่เอี่ยมนะวัดหนังนะเนื้อสำริดเลยพี่พระปิดตาสังกระจายนี่ครับ โคตรเก่าเลยพี่ เอาหกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยก้นอุดชันลงค์นะพี่นะ นี่ก้นอุดชันลงค์นะนี่เห็นไหม นี่ครับพี่ก้นอุดชันลงค์นะพี่นะเอาหกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยครับ นี่ครับ พี่ดูครับ หลวงพ่อหลวงพ่อทองสุขวัดโพใส่ทองครับพี่หล่อโบราณ นี่ครับพี่ พ่อทองสุขวัดโพใส่ทองครับพี่ หล่อโบราณจ้ะพี่เอาหกร้อยหกร้อยจ้ะพี่นะนี่ก้นอุดแบบนี้ครับพี่ เอาหกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยครับ พี่มีหลวงพ่อทาวัดเพนยังแตกรุ่นสองเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยจ้ะ หลวงพ่อทาจ้ะพี่ นี่ครับ อุ้ย มือจังอีกแล้ว <laughs> โทษทีพี่เอาหกร้อยบาทจ้าหกร้อย หกร้อยบาทจ้ะพี่หลวงพ่อทานะจ๊ะ หลวงพ่อทาจ้ะพี่จ๋า นะครับ สมเด็จวัดระฆังพี่พิมพ์ใหญ่พระประธานเนี่ยครับ ลงชาติแดง เนื้อปูนเพชร นี่ครับพี่เนื้อปูนเพชร แก่งและหนักแน่นนี่ครับเอาหกร้อย หกร้อยบาทจ้ะพี่ เนื้อปูนเพชร นี่ครับ ลงรักน้ำเกี้ยงเนี่ยพี่นะเนี่ยรักแดงครับรักน้ำเกี้ยง เอาหกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยหกร้อยบาทครับศูนย์เก้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ห้าห้าหกครับพี่ นี่บางขุนพรหมจ้ะพี่ บางขุนพรหม คิกุเดิมๆเลย นี่ครับบางขุนพรหม นี่บางขุนพรหมจ้ะพี่ บางขุนพรหมจ้า บ้านของผมจ้ะพี่ นี่บ้านของผมครับ กุปีสองพันห้าร้อยพี่กุใหม่ปีสองพันห้าร้อย เนี่ยเอาหกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยหกร้อยจ้าหกร้อยบาทนะพี่นะ มีพระปิดตาแร่บางไผ่ เอาหกร้อยบาทจ้ะพี่ เอาหกร้อยบาทจ้ะพี่ ศูนย์เก้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ห้าห้าหกจ้ะพี่นะ พี่แอดไลน์ได้นะพี่นะ นี่ครับ สวยงามมากพระปิดตาแร่บางไผ่พี่ มีครับมีพระปิดตาปุรอด นี่ เหรียญหล่อโบราณนะพี่นะหลวงปู่รอดนะวัดวังน้ำวนนะ นี่ครับเอาหกร้อยบาทจ้ะพี่ ศูนย์เก้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ห้าหกได้ใช้นะพี่นะ นี่ นี่ครับหล่อโบราณเป็นเหรียญจอบนะพี่นะหลวงปู่รอดวังน้ำวนนะพี่น่าใช้มาก ผมได้ล็อกเก็ตหลวงปู่โตมาพี่เลี่ยมทองเก่ามานะ นี่เอาหกร้อยพี่หกร้อย เก่าเลยพี่นะเนี่ยฮะ ได้มาสองสีด้วยพี่นี่ครับ นี่ครับเอาหกร้อยพี่หกร้อยหกร้อยบาทจ้ะพี่ หกร้อยครับพี่ พระเลี่ยมทองเก่ามาจ้ะ โอ้นี่พี่นี่ทองรูปบวบ นี่ครับพี่ เนื้อเนื้อทองรูปบวบพี่ นี่ครับยุคทวารนี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับพี่ เนื้อทองรูปบวบ สวยงามมากครับพี่ เอาหกร้อยบาทจะพี่หกร้อยหกร้อยจะพี่จ๋าองค์ที่หนึ่งนะ พี่ดูครับ อันนี้องค์ที่สองพี่ เนื้อทองรูปบวบ เอาหกร้อยบาทจะพี่หกร้อย หกร้อยจ้ะ หกร้อยบาทจ้ะพี่ นี่ครับ หกร้อยบาทจ้ะพี่ นี่หกร้อยบาทจ้าหกร้อย หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า น่าใช้มาก น่าใช้ที่สุดเลยโอ้โอ้พี่นี่ตะกรุดเงินเหรออาจารย์นองครับพี่ ตะกรุดนารายณ์อะไรสักอย่างเนี่ยพี่ เป็นตะกรุดเงินของอาจารย์นองนะ จำชื่อไม่ได้ครับว่าตะกรุดอะไรรู้ว่าตะกรุดนารายณ์นารายณ์อะไรสักอย่างตะกรุดเงินพี่ นี่ครับมีโค้ดเนี่ยพี่ เห็นไหมมีโค้ดตอก นี่ นี่ครับพี่ ตะกรุดเงินพี่เอาเก้าร้อยตะกรุดเงินอาจารย์นองนะเอาเก้าร้อยบาทพี่ตะกรุดเงิน นี่ครับอันนี้เป็น พิมพ์ขี้ตา ทำให้พี่นะฐานอย่างนี้ตั้งไม่ได้ นี่ครับพี่เนื้อเขียวอมเหลืองพี่จีวรคว่ำสวยงามมากจ้ะพี่ เขียวอมเหลือง นี่ครับพี่เอาหกร้อยพี่หกร้อยหกร้อยจ้ะพี่จ๋า นี่ครับอันนี้เป็นหลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูง เห็นไหมพี่ นี่ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับพี่ หล่อโบราณหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงรุ่นแรกครับเอาหกร้อยนะพี่นะ หกร้อยครับพี่หกร้อย หกร้อยจ้ะพี่น่าใช้ที่สุดเลยพี่ นี่ครับตูดก็มีต่อคำว่าเอี่ยมนะพี่ นี่ เห็นไหม นี่ครับว่าเอี่ยม เอาหกร้อยพี่หกร้อย โอ้โหนี่ละครั้งหลังค้อนพี่ อันนี้ละครั้งหลังค้อน นี่ละครั้งหลังค้อนครับ พระละครั้งหลังค้อนพี่เอาหกร้อย ยังได้มาใหม่เลยพี่ นี่ครับ อุ้ย แม่เอาใหม่ครับพี่ นี่ ระฆังหลังค้อนครับพี่เอาหกร้อยบาทหกร้อยครับพี่ศูนย์เก้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ห้าห้าหกเลยพี่นะแล้วนี่ครับพี่ โหน่าใช้พี่ ปลกนะพี่ นี่ครับปลกหล่อในเบ้าด้วยครับหลวงปู่ใจวัดเสด็จ น่าใช้มากเห็นไหม นี่ นี่ครับพี่ หลวงปู่ใจวัดเสด็จ สุดยอดเลยพี่เอาหกร้อยพี่หกร้อย หกร้อยบาทจ้ะพี่ หกร้อยพี่สุดยอดเลยสุดยอดเลยจ้าหกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า เขี้ยวเสือไฟ นี่ หลวงพ่อปาน เขี้ยวเสือไฟหลวงพ่อปานครับเอาหกร้อยบาทหกร้อยบาทนะจ๊ะคุณพี่ชอบโทรครับชอบโทรครับเอาหกร้อยพอวันนี้อยากขายหกร้อยปกติเก้าร้อยเจ็ดร้อยนะเอาหกร้อยพี่ วันนี้วันเดียวนะจะขายไม่ได้ อี พี หน้ากลับมาราคาเดิมครับ อันนี้ครับปู่หมุน เหรียญโภคทรัพย์หลวงปู่หมุนครับ นี่ครับพี่พระเลี่ยมทองเก่ามานะ เหรียญโภคทรัพย์หลวงปู่หมุน จ้า จ้า นี่ โอ้โหหลวงปู่หมุนเหรียญโภคทรัพย์ หลวงปู่หมุนจ้าพี่น้องจ๋าเอาหกร้อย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 บาทครับ ปลายทางทุกกล่องบวกห้าสิบบาทเหมือนเดิมนะครับผม นี่ครับพี่ อยากขายที่สุดอยากขายทุกอย่าง นี่ครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง พระชัยวัดนี่ครับเนื้อสำริด หกร้อยครับพี่ นี่ครับ เผื่อพี่ๆท่านใดชอบอยู่นะไม่รู้ว่าองค์นี้ยังขายไปหรือยังครับผมก็เอามาให้พี่ดูใหม่ว่ายังมีอยู่นะ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกนะครับพี่พี่ชอบโทรพี่ทักพี่แอดไลน์มาได้นะครับ นี่ครับพี่นั่นนี่ครับดูคนอุชันนรงค์นะพี่นะนี่ครับ นี่ครับผม อุชันนรงค์ใช่พี่จ๋าอุชันนรงค์นะพี่นะเดี๋ยวขอย้ายนิดนึงนะพี่นะ นี่ดีกว่า นี่ นี่ครับพี่ นี่จ้ะ อันนี้หล่อโบราณพี่ โหดโหดเลยหล่อโบราณโหดโหดเนี่ยครับ หล่อโบราณโหดโหด สุดยอด หลวงพ่อแจงพี่หล่อโบราณหลวงพ่อแจงเมืองพิโลกเอาหกร้อย เอาหกร้อยครับพี่ฝากกดติดตามช่อง YouTube ต้นพิษณุโลกรามา ด้วยนะครับพี่เราจะมีไลฟ์พระนะครับพี่ นี่ครับลงแบ่งปันนะครับพี่ฝากกดติดตามหน่อยนะครับเพิ่งมีคนติดตามไม่กี่คนเองพี่ นะครับฝากหน่อยนะยังเป็นช่อง YouTube ของผมอีกหนึ่งช่องนะ นี่ครับพี่ นี่ครับเรียบเงินครับพี่ นี่ครับเขี้ยวแกะเสือครับ หลวงพ่อปานกระเช้าเงินครับพี่ นี่ครับกระเช้าเงินนะพี่นะผมเอาเก้าร้อยบาทนะพี่เงินทั้งดุนเลยพี่เก้าร้อยเนี่ยครับ พี่ดูครับแกะเสือตัวใหญ่หลวงพ่อปานนะนี่ครับพี่ แบบนี้ครับ เอาเก้าร้อยบาทพี่ตัวใหญ่มาก มาครับพี่ พ่อเดิม นี่เห็นไหมชัดไหม นี่พ่อเดิมสุดยอด สุดยอด พ่อเดิมเนื้ออัลปาก้า สวยงามมากพี่สวยงามที่สุดนี่ครับ สวยงามมากครับเอาหกร้อยหกร้อยพี่ดูก้น นี่ เห็นไหม เห็นไหมพี่ โหเก่ายังก้นพี่เก่ายังก้นเหรอเก่าเก่า เอาหกร้อยหกร้อยบาท พระปิดตา นี่ครับพี่ พระปิดตา แข้งหมอนพระปิดตาแข้งหมอนเห็นไหมพอเหียง นี่ครับน้ำว่านเยอะๆแห้งๆเอาหกร้อยบาทแต่พี่หกร้อยหกร้อยบาทนะพี่นะมีแหวนแหวนหลวงปู่ยิ้มโอ้ยโทษนะครับ นี่ครับพี่แหวนปู่ยิ้ม นี่พี่ดู แหวนหลวงปู่ยิ้ม วัดหนองบัวครับเอาหกร้อยหกร้อยหกร้อยบาทจ้าศูนย์เก้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ห้าห้าหกนะพี่นะแหวนหลวงปู่ยิ้มนะพี่นะ มาครับ สิงงาแกะสามขวัญเหลือตัวเดียวแล้วพี่ตัวสุดท้ายแล้วเอาเก้าร้อย เก้าร้อยครับเก้าร้อยส่งเครื่องงาแกะนะไม่ใช่เขี้ยวตัวใหญ่นะพี่ราคานี้ลดไม่ได้นะครับเขาขายกันหลายหมื่นหรือหลายพันพี่ นี่ครับผมเอาหลักร้อยเองพี่หาที่ไหนได้ครับมีตัวเดียวเองเอาเก้าร้อยบาทเก้าร้อยครับหมดแล้วนะ หมดแล้วหมดเลยนะ มาครับ หลวงพ่อจาด หล่อโบราณหลวงพ่อจาดครับ มาครับ หล่อโบราณหลวงพ่อจาด นี่ วัดสวัสดิผ่องนี่ครับพี่ พ่อจาดครับน่าใช้มาก นี่ครับหล่อโบราณหลวงพ่อจาดโคตรน่าใช้เลยพี่เอาหกร้อยบาทหกร้อยบาทจ้าศูนย์เก้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ห้าห้าหกนะพี่นะนะจ๊ะ มาครับ สองสี่เก้าเจ็ดลงทองสวยๆเลยพี่นี่ครับ สวยงามมากนี่พี่ สวยงามมากครับพี่เอาหกร้อยหกร้อยสองสี่เก้าเจ็ดครับหกร้อยจ้าหกร้อยครับพี่ พระปิดตานี่ครับมีดอกจันเห็นปะ สายใต้กำลังน่ารักเลยกันหนัดให้คอดิพี่ นี่น่ารักมาก กระจิ๋วหลิวเลยพี่น่ารักครับ น่ารักมากครับพี่น่ารัก น่ารักครับพี่เอาหกร้อยครับหกร้อย หกร้อยบาทนะครับพี่ อี พี นี้กระผมต้นลาม่าต้องกราบสวัสดีนะครับพบเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อๆไปนะครับสวัสดีครับพี่